สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีนะวันนี้สัญจรมาอยู่ที่ วัดหนองใหญ่นะครับตรงข้ามตลาดสดวงศกรเขตสายไหมกทมนะครับวันนี้เป็นวันที่22ใช่ไหมครับ22พฤษภา นะครับ63นะ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่นำคณะลูกศิษย์จิตอาสานะครับมาตัดผมฟรีให้ชาวบ้านนะปกติเรามา ขออภัยครับวันที่23ลูกศิษย์บอกวันที่23นะ ปกติเราจะมากันทุกวันเสาร์นะครับเริ่มตัดตั้งแต่8โมงถึงเที่ยงนะครับเลทๆหน่อยก็ประมาณบ่ายโมงนะครับเนื่องจากเราหยุดไปตั้งแต่ เกิดนะครับเกิดเหตุ โรคระบาดนะครับโควิด -19 19 นะก็หยุดไปตั้งแต่ประมาณ หลังวันที่21มีนานะครับหยุดไปเลยนะครับทั้ง กลุ่มตัดผมวันอาทิตย์นะครับแล้วก็กลุ่มของอาจารย์ใหญ่ก็คือวันเสาร์นะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับก็นักเรียนนะครับนักเรียนช่างและจิตอาสามากันอย่างคับคั่งเลยมาเป็น10เลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับมีนะครับมีช่างกบ มาถามดิ ช่างกบตัดไปกี่หัวครับทรงอะไรบ้างเล่าให้เพื่อนฟังหน่อย
วันนี้ก็ตัด ไปสองหัวนะครับ
ทรงอะไรบ้างครับ
ก็ คนแรกก็คือเป็นคนแก่ครับรองทรงสูงขาวนวล
ขาวนวลกลืนนะครับ
นะครับ ขาวนวลกลืนนะครับ
ทรงที่สองทรงอะไร
ทรงที่สองก็ทรงนักเรียนนะเป็นนักเรียนผู้หญิงนะครับ
ครับ
แต่ว่าผมเขามีการตัดมาแล้ว
เป็นการเขารวบผมขึ้นมาแล้วก็ตัดเป็นรองทรงสูงหรือเป็น
ข้างใน เขารวบผมแล้วก็ตัดเป็นรองทรงสูง
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ไม่เหลือให้เราตัดเลย
ไม่เหลือให้ตัดเลยครับได้ตัดแค่ครึ่งหนึ่ง
ก็ตัดนิดเดียว อ๋อนะครับแล้วก็
ก็เราแค่จัดทรงให้เขาแค่ติ่งหูก็เป็นทรงนักเรียนปกติ
ครับ ใช่ไหม
นะครับ
แล้วดีไหมการเรียนตัดผมในโรงเรียนหรือสถาบันแล้วก็มาออกหน่วยตัดผมเป็นจิตอาสาแล้วก็ได้ซ้อมมือด้วยดีไหม
ก็ดีมากครับก็คือมีประสบการณ์แต่ละหัวเนี่ย
ไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่เหมือนกันครับ เพราะว่าถ้าเราเรียนในหุ่นแล้วมาเรียนของจริงเนี่ยมันก็คนละอย่าง
หัวบางหัวเบี้ยวหัวบาง ครับ ใช่ไหมครับ
ครับผม
เราต้องตัดเยอะๆถูกไหม
ต้องตัดเยอะๆซ้อมฝีมือเยอะๆครับถึงจะเก่งเหมือนอาจารย์
นะครับ ใช่แล้วก็ ฝากให้เพื่อนๆที่ยังไม่ได้เรียนหรือยังไม่ตัดสินใจเนี่ยนะครับไปเรียนที่ไหนก็ได้ถูกไหมไม่จำเป็นต้องมาเรียนกับอาจารย์ใหญ่
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็อยากจะมาดูเทคนิคการตัดผมนะครับการสอนของอาจารย์ใหญ่ก็เข้ามาติดตามชมในช่อง YouTube นะครับช่างกบนี่ก็เดินทางมาจากชลบุรีนะตั้งแต่เช้ากี่โมงออกมาตั้งแต่กี่ทุ่ม
ใช่ครับ
ออกมา
วันนี้ก็ออกมาตั้งแต่เกือบ6 โมงครับผม
6 โมงเช้าเนอะถือว่ามาเร็วนะ2 ชั่วโมง
ใช่ครับ ถึงมาเร็ว 2 ชั่วโมง
นะครับถึงสะพานใหม่ตอน8โมงใช่ไหม
ใช่ครับ
ถือว่า2ชั่วโมงกำลังทำเวลาได้สวยขับเร็วไหม
ก็ไม่เร็วมากครับก็คือประมาณ100
ผมไม่เร็วมาก 120ไม่เกิน 110 120กำลังสวยนะ
110 ครับไม่เกิน ครับ
โอเคนะครับก็มีหน่วยบริการให้เพื่อนๆนะครับหรือว่านักเรียนช่างเนี่ยได้ออกหน่วยกันนะครับทุกนะครับทุกแทบจะวันเว้นวันนะครับที่ช่างใหญ่พาไปออกนะมีหุ่นรองรับเป็นแสนนะครับแล้วก็ที่นี่เราจะมากันทุกวันเสาร์นะแล้วก็มีนะครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์มาดูมาสัมภาษณ์ช่างเนี่ยช่าง มาช่างเปียว ตัดไปกี่หัวเล่าเพื่อนฟังหน่อย
วันนี้ตัดสองหัวค่ะ
ทรงอะไรมั่งทรงอะไรมั่ง
skinhead แล้วก็ทรงนักเรียนค่ะ
ยากไหม
ก็ยากอยู่เรายังไม่ค่อยเข้าใจทรงเท่าไหร่เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเก่งแล้วค่ะ ออกหน่วยบ่อย
ช่างปิ๋วเนี่ยเป็นคนโคราชนะมาเก่งเรื่องผมผู้หญิงนะครับแต่ว่าอ่อนเรื่องการไถเฟียดไล่เฟียดหรือว่าตัดไถขาวนมกลืนนั่นเองนะตอนนี้ก็ตั้งแต่มาเรียนกับช่างใหญ่เนี่ยตัดไปกี่หัวแล้วครับ
ๆประมาณ10 14 15หัวแล้วค่ะ
เน้นแต่เฟียดเน้นแต่รองทรงสูงใช่ไหมเน้นแต่ undercut
ค่ะ ค่ะเน้นค่ะ
pompadour แล้วก็ไปออกที่ไหนบ้างออกหน่วยที่ไหนบ้างเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ออกหน่วยที่ บางบัว
ชุมชนเคหะบางบัว
ชุมชนแค่บางบัว
ตรงข้ามมหาลัยศรีปทุม
ตรงข้ามมหาลัยศรีปทุม แล้วก็
แล้วก็ที่ไหนอู่รถเมล์
อู่รถเมล์ขสมกมีนบุรี
ขสมก ตลาดมินบุรี
แล้วก็มา วัดหนองใหญ่นี่ค่ะ
ที่วัดหนองใหญ่นะครับชอบไหมที่นี่ชอบไหมอากาศดีไหม
อากาศดีค่ะ มีที่จอดรถกว้างขวางดีค่ะ
นะครับ สบายสะดวกสบายห้องน้ำสะอาดด้วย
สะดวกสบายค่ะ ยังไม่เข้าเลยค่ะห้องน้ำ
นะครับ ห้องน้ำนะแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นคลองใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ใช่บรรยากาศดีบรรยากาศดี
มีน้ำ อากาศดี
ใช่
นะครับโอเคขอให้ตัดผมเก่งสวยๆเก่งวันเก่งคืนครับสวัสดีครับครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
อาจารย์ซันอยู่ไหนเอ่ยตัดทรงอะไรอาจารย์ซัน
การทำตัดผมบ๊อบค่ะ
อาจารย์ซัน
ตัดทรง
ตัดทรงอะไรมั่งวันนี้
วันนี้
เอาเนื้อน้ำเลย
ครับผมตัดทรงบ๊อบผู้หญิงไหนนางแบบโชว์หน่อย
ไหนนางแบบ
แต่วันนี้เนี่ยก
โอ้เซ
็ ก็ไม่ใช่ว่าจะตัดได้ดีเท่าไหร่แต่คราวนี้เนี่ยก็ได้มีรุ่นพี่ที่เขาตัดผมผู้หญิงเป็นอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็พี่ลิตาด้านหลังเขามือโปรเนี่ยฮะออกมาก็
ครับ ครับ ครับ
ทรงบ๊อบ
ทีแรกความยาวผมประมาณไหนหมุนให้เพื่อนดู
ก็ ยาวลงไปประมาณ2นิ้ว
อ๋อครับ
ทางลูกค้าสั่งว่าเอาบ๊อบปะบ่า
ครับ
เนี่ยฮะแล้วก็
ก็ไม่สั้นมาก
ไม่สไลด์ด้วย
ครับเอาตาหนาแข็งๆเลยใช่ไหม
ต้องการแบบใช่แข็งๆอย่างเงี้ยมีวอลลุ่ม
มี volume เมื่อต้องการเนื้อผมเยอะๆ
ใช่
อ๋อครับ
หันมาได้แล้วครับลูกค้า
แล้วอาจารย์ซันนี่แบ่งผมตัดกี่ชั้นครับ
โอ้ผมน้องเขาหนาเนี่ยคราวนี้เนี่ยต้องแบ่งปกติจะกะในใจอ่ะแบ่งไม่เกิน
ทีแรกว่า
3-4 ชั้นคราวนี้ต้อง
ต้องแบ่งละเอียดลงไป
แบ่งละเอียดไปถึง6ชั้น
อ๋อครับครับเพื่อจะตัดแบบละเอียดละเอียดใช่ไหมครับ
ละเอียดเพราะว่าเวลา ถ้าไม่แบ่งละเอียดเนี่ยเวลาตัดลงมาบ๊อบมันจะไม่เห็น guideline
อ๋อครับ
แล้วมันก็จะตัดยากเดาก็จะไม่สวยเลยคราวนี้ทรงเปลี่ยนตัดแล้วตัดอีกมันก็จะไม่
แล้วผมเขาอยากโสดด้วยใช่ไหม
ผมอยากโศกด้วยครับและตัดยากขึ้นไปอีก
อืม ต้องมีการคำนวณความยาวถูกไหมความยาว
ต้องมีการคำนวณความยาวด้วยครับ
ว่ามันตัดเสร็จแล้วมันจะเด้งขึ้นระดับไหนตอนแห้ง
ครับผม
อ๋อครับครับแล้วก็
ครับผม
เจ็บตรงไหนไหมมีเจ็บตรงไหนไหม ทุกอย่างนิ่มมือนิ่มหมดใช่ไหม
อืม
โอเควันนี้ก็ ขอให้เพื่อนๆได้เอาไปต่อยอดนะแล้วก็แล้วพวกเราจะมากันทุกวันที่
ครับ
วันเสาร์ทุกวันเสาร์
ทุกวันเสาร์ครับ
8 โมงถึงเที่ยงนะ
แล้วก็คราวหน้าก็จะไปที่ชุมชนบางบัวอีกครับ
ครับผม
ก็จะวนไปครับแล้วก็จะมีจิตอาสาที่เราจะไปทำก็ ที่ขสมก.มีนบุรี
ครับที่เราจะไปประจำ
ก็มีอีกหลายที่ครับ
นะ
มีสวนสยาม
มีหน่วยบริการให้ได้ซ้อมมือกันเรื่อยๆ
ใช่ครับแล้วก็ถ้า ช่างคนไหนที่เรียนหรือมาเรียนกับช่างใหญ่เนี่ยถ้าไม่มีรถหรือเดินทางมาเวลาไปออกหน่วยก็มานั่งรถตู้กับช่างใหญ่ได้นะครับ
ครับผมมีรถตู้
ที่ผล
VIP ให้ได้นั่งกัน
VIP ให้นั่ง ครับผมก็ช่วยค่าน้ำมันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ช่วยๆกันไป
นะครับ ครับ ช่วยกันครับผม
ครับผม
โอเคขอบคุณครับอาจารย์ซันขอบคุณครับ
ครับครับ
ไปดู มีเอาข้างขวัญข้างขวัญ ตัดไปกี่ทรง
2ค่ะ
สองทรงทรงอะไรบ้าง
รองทรงสูงค่ะ
นี่เป็นจิตอาสาที่มาขอร่วมออกหน่วยอาจารย์ใหญ่นะ
ค่ะ
ก็ตัดไปสองทรงลองสูงๆเลยเหรอ
สูงค่ะแล้วก็มีริมๆขอบๆนิดหนึ่งค่ะ
อ๋อเล็มขอบนิดหน่อยก็เป็นสองทรงครึ่งเหรอ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ทรงครึ่ง
โอเคขอบคุณครับผมครับ
นี้ดิไม่มีอันอื่นนะอันนี้เหม็น
เอาดูมาดู ช่างสมชาย
ครับ
ตัดไปกี่ทรง
วันนี้ได้ทรงเดียว
ทรงอะไรมั่ง
ลองทรงสูง
รองทรงสูงไถแบบไหน
ใช้เบอร์2กับเบอร์1
ไถเอารองทรงสูงไถขาวนวลกลืนใช่ไหม หรือนวลกลืนตัดขาวทิ้งไม่เอาขาว
นวลเกิน นวลเกิน ไม่เอาขาว
เนื่องจากลูกค้าเป็นอะไร
เป็นผู้สูงอายุผมบาง
ผมบางสูงอายุผมบางมีน้อย
มีน้อย
ใช่ไหมแล้วก็ตัดได้หลายรูปแบบถูกไหม
ใช่ ครับ
จะตัดเป็นไถเป็นรองทรงสูงไถขาวนวลกลืน
อืม
หรือจะไถเป็นเฟดก็ได้หรือจะไถเป็นธรรมชาติ
อ่า ครับ
นวลกลืนก็ได้ตัดขาวทิ้ง
มันกินก็ได้ครับ
หรือจะตัดเป็นทรงนักเรียนก็ได้
ได้ได้
ทรงตำรวจก็ได้
ได้ได้
ใช่ไหม
ได้หมด
แต่ว่ามันก็จะตันอยู่ประมาณทรงอเมริกันรันบิน
ใช่ใช่ใช่
หมดแล้ว แล้วเราก็เหลือ skinhead แล้วซึ่งเขาไม่เอาอยู่แล้ว
ครับครับ ครับใช่ใช่
ใช่ไหมแล้วก็มองให้มองออกมองให้มันขาดแค่เนี้ยแต่ละหัวแต่ละทรงว่ามันจะไปทรงไหนได้บ้าง
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับยากไหมยากไหมเรียน15วัน
ครับ
จากไม่เป็นอะไรเลยเนี่ย
ผม14 วันเอง
14วัน
เหลืออีกวันเอาไว้เก็บไว้อีก5
ครับ
ปีค่อยมาดู
ครับอีก5ปีเข้ามาดู
ค่อย
ทำไมนานจัง
อีก5 ปีค่อยมาอีกทำ
ให้กำลังใจแล้วก็บอกแนะนำพี่น้องประชาชนแล้วก็ช่างตัดผมรุ่นน้องที่อยากจะเรียนตัดผมเนี่ย
ครับ
จะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างแล้วก็มุ่งมั่นไหมหรือว่า
ก็
เรียนสบายๆใช่ไหม
มีใจรักอย่างเดียวก็แล้วกัน ถ้ามีใจรักอะไรๆมันก็
ทำได้
ง่าย
อย่างน้อยก็ต้อง 80% ขึ้นไปใช่ไหมเรื่องความชอบความรัก
ครับ ครับครับ
นะครับ
ฮะฮะ
แล้วยากไหมระหว่างดู YouTube อาจารย์ช่องนั้นช่องนี้แล้วก็มาลงมือทำเองนี่เป็นไง คนละเรื่องไหม
ถ้าไม่ลงมือทำมันก็ทำไม่ได้ต่อให้คุณดู
อ๋อจะ ดูเป็นปีก็ดูไม่ได้ทำไม่ได้
มากน้อยขนาดไหน ใช่ใช่
เพราะไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ลงมือทำ
ใช่ใช่
มันมีรายละเอียดลงไปอีกลึกลึกมากเลยใช่ไหม
ความมั่นใจ
ครับ
หลักการ
ครับ
มันก็ยังต้องมี
อืมครับ
นะฮะ คือดู YouTube มันก็ดูแบบภาพยนตร์นะ
ใช่ใช่ดูเอาความมัน
ดูเอาความมันดูความเพลินไป
ดูความเพลิน
อ่า
แต่ถ้ามาลงมาจริงต้องระมัดระวังเรื่องความคมของปัตเตอร์เลียน
อ่า ใช่ใช่
กรรไกร
ใช่
ใบมีดโกน
ซึ่งผมโดนมาแล้วกรรไกรตัดนิ้ว
โดนไปแล้วใช่ไหมใครตัดอ่ะ
อ่า ตัดเอง
ก็ตัดเองไง
ตัดเองอันนี้ขนาดระวังนะเนี่ย
ระวังก็โดนเองเพราะฉะนั้นช่างใหญ่โดนมาหมดแล้วโดนจนชินแล้วทุกคนต้องโดนนะเป็นช่างตัดผมใช่ไหม
โอ้ อ่าครับครับ
มันเรื่องธรรมดานะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณสมชายช่างสมชายนะครับนนทบุรี
ครับ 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 ก็ดีใจฮะที่ได้มาเจออาจารย์
ดีใจ ได้มาเจอช่างใหญ่ก
นะฮะ
็ขอบคุณ YouTube ด้วยที่ให้พวกเรามาเจอกันมาทำกิจกรรมดีๆเพื่อประชาชนเพื่อลดค่าใช้จ่ายเพื่อถ้าไม่มีโควิดพวกเราจะได้ตัดมันกว่านี้อีกนะครับแต่ช่างใหญ่
ครับครับ ครับ ครับ อ่าครับ
มีหน่วยให้ตัดเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ
อ่าครับ
วันนี้ก็ขออวยพรนะครับให้นักเรียนช่างทุกคนนะครับ
ครับ ครับ
เดินทางกลับบ้านปลอดภัยเป็นครูบาอาจารย์เป็นเจ้าของร้านเป็นผู้ประกอบการรวยๆเฮงๆมีลูกค้าเข้าร้านเยอะๆนะครับแล้วก็เป็นที่รักใคร่ของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับวันนี้ก็ขอนะครับยังไม่จบเลยนะครับวันนี้ขอขอบคุณครับผมครับ นะครับเดี๋ยวไปดูนี่คนที่น่า นะครับ น่าเอาเป็นตัวอย่างมากเลยนะครับคือ ช่างเตยบุรีรัมย์นะครับเขาเป็นพนักงานเข็นรถ ผัก รถเข็นผักอยู่ที่ตลาดสี่มุมเมือง นะครับมามีเวลาเรียนแค่ครึ่งวันนะครับมาเริ่มเรียนตอน 10 โมงนะครับเรียนพอถึงเที่ยงบ่ายโมงเขาจะนั่งรถ แท็กซี่ไปเข็นผักที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับคนนี้เขาทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดเข็นผักวันละ4 ตันนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะ4 ตันเนี่ย ไม่ครับพวกเรานี่ไม่ถึงตันหรอกสัก2 โลก็จะปวดหลังแล้วนะครับแล้วเขานี่ครับดูผลงานครับเรียนตัดผมแค่15 วันนะ ที่เหลือนะครับมาซ้อมออกหน่วยนะครับมาซ้อม ฝึกฝนนะครับกับหน่วยของอาจารย์ผมจะดูแลทุกคนนะครับจนกว่าจะมีปีกกล้าขาแข็งจนกว่าจะเปิดร้านได้นะครับประกอบอาชีพได้ก็ไม่ต้องมาออกหน่วยแล้วถ้าเก่งแล้วลูกค้าเต็มร้านไม่ต้องมาแล้วนะแต่ถ้ามีจิตเป็นกุศลมีจิตเป็นสาธารณะอยากจะมาร่วมออกหน่วยเป็นการคืนกำไรเป็นการทำความดีเพื่อประเทศชาติและสังคมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะวันนี้ตัดไปกี่หัวแล้วครับช่างเตย
สามหัวครับ
3 หัวทรงอะไรบ้างครับ
ทรง skinhead
สิ่งตะเกียนเฮนว่างแล้วก็ทรงอะไรอีก
รองทรง
ลองทรง
รองทรงสูง
แล้วก็นี่ทรงอะไรครับเนี่ย
ตอนนี้รองทรง สูงเบอร์0
โอ้สุดยอดเลยครับค่อยๆแต่งไปนะครับ สมราคาครับจะจบไปแล้วนะครับไปเปิดร้านตัดหัวละ100 200 300 500ก็ได้นะครับขอให้ขยันมุ่งมั่นนะครับขอบคุณมากครับ มาต่อเลยมาดูมาถาม สมคุณช่างสมหมาย ช่างสมหมาย
ครับ
นี่ก็มาจาก คุณสมหมายมาจากหัวหินนะครับประจวบคีรีขันธ์นะครับไลน์คุยกับช่างใหญ่ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับบอกว่าอยากจะมาเรียนตัดผมท่านจะเรียนได้ไหม นะครับแล้วก็วันนี้ตัดไปกี่หัว
วันนี้ตัดไปสองหัวครับรองทรงสูงครับ
แนะนำตัว ทรงอะไรบ้างครับ กับทรง
รองทรงสูงเหมือนกันสองท่านครับ
อ๋อ มีแบบไหนแบบธรรมชาติไหมหรือว่าขาวนวลกลืน
ออกแบบธรรมชาติลายหนึ่งแล้วก็ขาวนวลกลืนลายหนึ่งครับ
อันไหนง่ายระหว่างธรรมชาติตัดแบบธรรมชาติกับตัดแบบนวลกลืนอันไหน
ธรรมชาติง่ายกว่าครับ
เพราะว่ามันไม่ต้องไปไล่นวลกลืนใช่ไหมแค่นั้นเอง
ใช่ เพราะว่าขาวนวลกลืนมันต้องไล่ระดับไปครับ
ใช่แต่ว่าเราเป็นช่างเปิดร้านแล้วเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์เลือกถูกไหม
ใช่ต้องทำไม่ได้อะ
ลูกค้าจะต้องมาชี้ว่าผมจะเอาแบบนี้
<laughs> ใช่ครับ
ผมจะเอาทรงนั้นแล้วเอาแบบในมือถือมาด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งแบบในมือถือนี่มีแต่มืออาชีพเขาตัดกัน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกฝนให้ เป็นมืออาชีพ
ต้องอาจจะต้องไปเรียนเสริมอย่างเช่น
ครับผม
ทรงเกาหลีมาเนี่ยแต่เราเอ้ยทำยังไงนะเดินเขาเดินเข้ามาแล้วเราต้องตัดได้นะต้องไปดู
ครับ ใช่ครับ นะครับช่างสมหมายเนี่ยโรงเรียนที่อาจารย์ท่านอื่นแล้วนะครับอยู่แถวลาดพร้าวที่หนึ่งนะแล้วก็มาโรงเรียนกับอาจารย์ใหญ่นะครับอีกที่หนึ่งนะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว
อ่า วันสุดท้ายก็คิดว่ารองทรงก็น่าจะตัดได้หมดนะครับ
ใช่ใช่
พวกผมผู้ชายทั้งหมด
ครับ
ครับ
แล้วก็มีหัวตุ๊กตาหัวแรกที่ ตัดพลาดใช่ไหมไปตัดเอาทรงนักเรียนทำให้ไม่ได้ตัดทรงอเมริกันลันวิ่น
ใช ใช่
เดี๋ยววันนี้จะกลับไปทบทวนใช่ไหมครับกลับไปผ่านตัดหัวตุ๊กตา
ไปทบทวนครับวันสุดท้าย ครับผม
ด้วยนะครับสนุกไหมดีใจไหมที่ได้มาออกหน่วยหลายๆที่
ก็ออกหน่วยนี้ชอบมากเลยครับสนุกครับแต่บางที่ก็
นะครับ แล้วก็ได้พบเพื่อน
<laughs> บางที่ก็ร้อนบางที่ก็
ใช่ไหม บางที่ก็เย็นใช่ไหมแล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงโรคระบาดใช่ไหม
อย่างเงี้ยนะก็สนุกสนาน ใช
ไม่ว่าจะเป็นโควิดเพราะฉะนั้นสถานที่ที่เราเคยไปแบบมีแอร์ก็เขาก็ไม่ให้เปิดแอร์
่ ใช่ ไม่ให้เปิดครับ
แต่ก็มีพัดลมก็ยังดี
ใช่ครับ
นะครับก็อดทนนิดนึงถูกไหมไปออกหน่วยตัดผมฟรีก็ต้องอากาศโล่งๆแล้วก็ต้องป้องกันถูกไหมปิดหน้ากากล้างมือ
ครับ ฟรี ใช่ ใช่ต้อง
ฉีดพ่นฆ่าเชื้อ
ทำความสะอาดเครื่องมือหลังจากเสร็จตัดเสร็จทุกรายครับ
ใช่ใช่แล้วก็ใบมีดโกนช่วงนี้ก็หลีกเลี่ยงไปก่อนถูกไหมเพราะมันเป็นการสัมผัสกับใบมีดโกนสัมผัส
ครับ ใช่ครับใช่ ก็เราจะไม่ควรเขาโกนหนวดให้ลูกค้ากลับไปโกนเอง
ใช่ใช่ใช่
ครับ
แล้วก็ วันต่อไปนะครับเขาอยู่ใกล้ๆช่างใหญ่ด้วยเขาอยู่แถวเกษตรนะเขาอยู่มีคอนโดอยู่แถวนี้นะครับเขาก็จะมีโอกาสมากกว่าเพื่อนๆคนอื่น
ครับ ใช่ครับก็ถ้า
เขาก็จะ
ว่างๆอาจารย์ก็ไม่ได้ห่วงอาจารย์ให้กลับมาทบทวนได้ตลอดครับ
ใช่ใช่ ให้กลับมาทบทวนให้กลับมาออกหน่วยได้เรื่อยๆใช่ไหมครับมีให้ตัดเป็นแสนหัวนะครับ
ครับ มีเยอะผมว่า <laughs> ก็คงได้มาออกหน่วยอีกบ่อยครับ
เยอะนะเยอะเลย ใช่ไหมครับจนกว่าจะเก่งจนกว่าลูกค้าจะเต็มร้านจนกว่าไม่มีเวลามาค่อย
ครับ ครับ อืมจนกว่าเรามีร้านของตัวเองครับ
หยุด ถูกต้องนะครับก็ศึกษาไปเรื่อยนะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณครับขอให้เดินทางปลอดภัยรวยๆๆนี่มาดูรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ไฟกระพริบ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับตัดได้ทั้งผมหญิงผมชายนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ก็เป็นนะครับช่างลิต้านะครับ ร้อยเอ็ด ช่างใหญ่ขออภัยกับน้องชาย <laughs> ช่างวันนี้นะครับ มีช่างกบมหาสารคามมีช่างลิต้านะครับหนองคายแล้วก็มีช่างเตยบุรีรัมย์นะครับแล้วก็มีสมหมายประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็สมชายนนทบุรีเพราะฉะนั้นช่างใหญ่ก็จะจำผิดจำถูกก็ขออภัยลูกศิษย์ด้วยนะครับแล้วก็นี่ก็ตัดไปกี่หัวแล้วครับช่างลิต้า
สี่แล้วค่ะ
สี่หัวแล้วรู้สึกว่าจะโชคลาภมีแต่ผมผู้หญิงกับผู้ชายนะไปที่ไหนก็
อ่า
ลูกศิษย์ไอ้ลูกค้า
ลูกค้า
ชาวบ้านหลั่งไหลมา
ใช่ผมหญิง
ตัดแต่ผมผู้หญิงนะครับแล้วก็
บอก
ก็มีตัดคนเดียวด้วยบางทีมีแต่ช่างผู้ชายไปนะก็ต้องเหมา <laughs> ตัดเท่าที่ตัดได้นะครับไม่ต้องไปซีเรียสเพราะว่าตัดฟรีใครก็ชอบนะครับก็เพื่อนๆทุกคนก็นะครับดูนะครับดูเทคนิคดูการยืนนะครับดูก๊อปปี้การยืนนะครับการจับหวีการเดินหวีการคีบผมนะครับพยายามก๊อปปี้ไปให้หมดนะวันนี้ก็นะครับ ขออานิสงส์ของการ มาออกหน่วยตัดผมฟรีเพื่อประชาชนนะครับก็ สถานที่ตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ของปู่มากมูหะละนะครับซึ่งท่านเป็นเจ้าของที่ดินนะครับถวายที่ดินให้กับ วัด หนองใหญ่นะครับท่านก็ขอให้ผลบุญกุศลนี้นะครับส่งไปถึงปู่มากมูหะละและก็ครอบครัวนะครับแล้วก็ขอให้ นักเรียนช่างทุกคนนะครับกราบนมัสการนะครับพระคุณเจ้านะครับแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆองค์นะครับที่อยู่ในที่นี้นะครับก็ขอให้ ทุกคนนะครับเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับเป็นครูบาอาจารย์เป็นเจ้าของร้านเป็นผู้ประกอบการนะครับแล้วก็ขอให้มีลูกค้าเยอะๆนะครับขอให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเรียนรู้นะวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับก็เราก็จะมีมาตรการนะครับในการมีระยะห่างด้วยนะเนื่องจากโควิดนะครับก็กำลังคลี่คลายไปทางที่ดีนะครับผู้ติดเชื้อก็เริ่มจะน้อยลงนะครับช่างใหญ่ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ระมัดระวังตัวเองนะช่างใหญ่ก็มีหน้ากากมีแมสนะครับใส่นะครับเป็นโหลเลยนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจเป็นขวัญให้กับนักเรียนช่างทุกคนด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย